เฮ้ย ขโมยเหรอหยุดนะจะไปไหนอะ นี่หยุดนะ หยุดนะไอหัวขโมย หายไปไหนแล้วเนี่ย วิ่งเร็วจริงๆ
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราหิวกันมากจริงๆ อย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะหาทางชดใช้ให้ค่ะ
ฉันไม่เอาเรื่องพวกเธอก็ได้ แต่คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกนะ ร้านอื่นเขาไม่ได้ใจดีแบบฉัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ฉันคืนให้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก พวกเธอสองแม่ลูกเก็บไว้กินเถอะ แล้วถ้าไม่อิ่มก็บอกนะ เดี๋ยวฉันเอามาเพิ่มให้
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ หนูจะกินให้หมดเลย
จ้า งั้นผมไปก่อนนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
บาย อืมต้องทำพิซซ่าเพิ่มอีกถาดหนึ่ง เฮ้ยพิซซ่า หายไปไหนอีกถาดหนึ่ง เงิน เงินจะหายไปไหนหมดเลยอะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย หายไปหมดทุกอย่างเลย
หยุดนะ จะหนีไปไหน
หยุดนะ จนมุมจนได้จับเด็กคนนี้ไว้เลยนะคะ
อะไรครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
ก็ดูนี่สิ เด็กนิ่มสาดน้ำใส่พวกฉัน เปียกหมดเลย หืมนี่ตัวแสบแกเจอดีแน่
ผมว่าคนที่ต้องเจอดี คือพวกคุณมากกว่านะครับ
โอ้ยโอกาสทองแล้ว พวกเรานี่โชคดีจริงๆเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอพิซซ่าไปกินด้วยกันแล้วกันนะ
รีบไปกันเถอะฝน เดี๋ยวมีใครมาเห็น
สงสารไอ้คนขายพิซซ่านั้นเนาะทิ้งโอกาสดีๆไว้ให้พวกเราดูสิได้พิซซ่ามากินฟรีเลย
เราก็ไม่ใช่แค่พิซซ่านะ นี่ ไว้กินเสร็จเราไปช็อปกันให้หนำใจเลย
ยายกินเลย
เห็นเหมือนแม่ไหมลูก
เห็นค่ะ พวกนั้นขโมยของของคุณลุง
ใช่ลูก คุณลุงเขามีพระคุณกับเรา เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเขานะ
ค่ะแม่
วันนี้ไปไหนต่อดีแก
จะไปห้างไหมล่ะ นี่หนู มายืนขวางทำไมตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่า
เอ้าผู้ใหญ่ถามทำไมไม่ตอบตอบสิ
เอ๊ะ เด็กนี่นี่ ไม่มีสัมมาคารวะเลย มายืนขวางทำไม
ช่างเด็กนี่เถอะวะมันคงไม่รู้ภาษีภาษาอะไร
อืมฉันก็ว่างั้นแหละ
พี่ใจร้าย พี่ใจดำ พวกพี่ร้ายเหมือนนางยักษ์เลยแบร่
ว่าใครเป็นนางยักษ์ที่เด็กนี่ดิ
อย่าให้จับได้นะ เดี๋ยวแม่จะฟาดให้ร้องเลย
หยุดนะ
แกหนีไม่รอดหรอก
จะหนีไปไหน
เป็นไงบ้างครับ
ฉันโอเคดีค่ะ นี่นะคะเงินทั้งหมดของคุณ อีกเดี๋ยวพวกเขาก็คงจะตามมาแล้ว
เออแล้วลูกคุณล่ะครับ โอเคหรือเปล่า
โอเคดีค่ะ ตอนนี้เขากำลังเล่าพวกนั้นมา แล้วคุณจะเอายังไงต่อเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง
เออ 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 พวกเรา
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องแก้ตัวหรอกครับ ผมมีหลักฐานครบทุกอย่าง พร้อมที่จะเอาผิดพวกคุณแล้ว ชีวิตของพวกคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไร แต่มาขโมยของคนอื่นเขาคนละอายบ้างนะครับ ไป ออกไปจากร้านของผมซะ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ
ค่ะค่ะค่ะพวกเราไปแล้วค่ะ พวกเราจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
ไปสิฝนอยากติดคุกแล้วไง
ฉันรู้แล้ว
ผมขอบคุณพวกคุณสองคนแม่ลูกมากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือผม ถ้าไม่ได้เงินก้อนนี้ ร้านผมคงต้องแย่แน่ๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณคุณก็ต้องทดแทน พวกเราไม่อยากให้คนดีๆแบบคุณ มาโดนคนในสังคมเอาเปรียบแบบนี้
ใช่ค่ะ คุณลุงใจดี พิซซ่าอร่อย หนูอยากช่วยคุณลุงค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ เอ แล้วหนูหิวหรือยัง ลุงมีพิซซ่าอีกเยอะเลยนะ อยากกินไหม
อยากกินไหมลูก
อยากกินค่ะ
งั้นดีเลย เดี๋ยวลุงจะทำสุดฝีมือเลยนะ
ขอบคุณค่ะ คุณลุงใจดี
นี่แหละนะ คนเราทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด แต่เมื่อได้รับการให้อภัย ก็ต้องใช้โอกาสนั้นทำความดี แก้ไขตัวเองให้สมกับโอกาสที่ได้มา
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที